แบบเซนวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็เป็น ปลายปีที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมก็ ยังคง พูดถึงปริศนาธรรม ที่เรียกที่คนจีนเรียกว่ากงอันหรือโกอานนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการพูด หรืออ่านให้ฟังข้อที่ ห้าร้อยเก้า ถึง ห้าร้อยสิบแปด ห้าร้อยเก้า ถึง ห้าร้อยสิบแปด นะครับ ข้อ ห้าร้อยเก้า ชื่อว่าปัญญาอันเปรียบเสมือนกระจกส่อง ปัญญาอันเปรียบเสมือนกระจกส่องนะครับ พระสังฆมินายกองค์ที่หกเว่ยหลาง กล่าวสโลกหรือปริศนาธรรมอื่นต่อไปอีกว่า ปัญญาเปรียบเสมือนกระจกส่องนั้น คือสภาวธรรมแห่งความบริสุทธิ์ ที่ดำรงอยู่ตามสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของสรรพสิ่ง เฉกเช่นปัญญาเห็นแจ้ง ปัญญาเห็นความเสมอภาคสรรพสิ่ง ผู้ใดเห็นเช่นนี้ย่อมปลดเปลื้องจิตของตน พ้นจากเครื่องฝางกั้นทั้งปวง เฉกเช่นปัญญาเครื่องมือในการเห็นสิ่งทั้งปวง ย่อมเห็นสิ่งทั้งปวงอย่างแจ่มแจ้ง โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยแนวแห่งแนวทางแห่งเหตุผล เฉกเช่นปัญญาคือเครื่องกระทำสิ่งทั้งปวงในชีวิตประจำวัน ก็จัดว่ามีลักษณะเดียวกันกับปัญญาเสมือนกระจกส่องนะครับ นี่คือการอุปมาอุปไมยเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ปัญญา ว่าเสมือนกระจกเงากระจกส่องนะครับ หมายถึงสภาวธรรมแห่งความบริสุทธิ์ที่ดำรงอยู่ตามสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของสรรพสิ่ง ผู้ใด เห็น เช่นนี้ ก็ย่อมเปลื้องตนเปลื้องจิตของตนพ้นจากเครื่องฝางกั้นทั้งปวงนะครับ ปัญญาเป็นเครื่องมือในการเห็นสิ่งทั้งปวงนะครับย่อมเห็นสิ่งทั้งปวงอย่างแจ่มแจ้งโดยไม่จำเป็นต้องอาศัยแนวทางแห่งเหตุผล เออเรียกว่านอกเหตุเหนือผลนะครับ เฉกเช่นปัญญาคือเครื่องกระทำสิ่งทั้งปวงในชีวิตประจำวันก็จัดว่ามีลักษณะเดียวกันกับปัญญาเหมือนกระจกส่องนะครับ ต่อไปข้อที่ ห้าร้อยสิบนะครับ ชื่อว่าจิตลุกโพลงเหมือนแสงสว่างภายในจิต จิตลุกโพลงเหมือนสว่าง เหมือนแสงสว่างภายในจิตนะครับ ถ้าท่านผู้ถ้าท่านรู้แจ้งหรือประจักษ์แจ้งชัดต่อจิตเดิมแท้แม้ประจักษ์แจ้งเพียงชั่วขณะเดียวเท่านั้นก็ตาม อีกทั้ง หากเมื่อใดท่านประจักษ์แจ้งว่าความรู้สึกหรือความคิดนึกคาดเดาเอาเองนั้น เป็นความผิดพลาดและใช้ไม่ได้แล้ว เมื่อนั้นจิตของท่านก็จะลุกโพลงหรือตื่นรู้ เสมือนเกิดแสงสว่างภายในจิตของท่านเอง และจิตของท่านก็จะลุกโพลงออกมาอย่างถาวร ท่านควรใช้ปัญญาหรือปรัชญาส่องดูที่จิตของท่าน อีกทั้ง ควรเพ่งพินิจหรือพิจารณาสภาวธรรมทั้งปวง ที่อยู่ภายนอกจิต อย่างอิสระเสรีจากเครื่อง จากสิ่งร้อยลัดใดๆนะครับ นี่คือหัวข้อที่ชื่อว่าจิตลุกโพลงเหมือนแสงสว่างภายในจิตนะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายเพราะว่าการที่จิตลุกโพลงหรือโพล่งออกมานั้น มันเป็นประสบการณ์ของ ชีวิต ของแต่ละชีวิตชีวิตตามสมมุตินะครับไม่ใช่ชีวิตจริงๆคนที่จะลุกโพลง เท่านั้นที่ย่อมจะเข้าใจธรรมะ ของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้านะครับ ถ้าตราบใดที่จิตยังมืดบอดยังไม่ลุกโพลงยังไม่โพลง ก็ยากที่จะเข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ เอาละครับ ต่อไปก็ข้อที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด ญาณอันสูงสุดของชาวพุทธมหายาน การดูการฟังและการท่องพระสูตรเป็นญาณขนาดเล็ก การรู้ธรรม และเข้าถึงความหมายเป็นญาณขนาดกลาง การนำเอาธรรมที่อย่างรู้นั้นมาปฏิบัติจนเป็นปกติวิสัย นี่แหละคือญาณขนาดใหญ่ เมื่อใด เข้าใจภาวะ ธรรมทั้งปวงถ่องแท้หรือรู้แจ้งชัด เมื่อนั้นเสมือนได้ดื่มรสธรรมนั้นอย่างแท้จริง และจิตของเราก็จะเป็นอิสระจากสิ่งร้อยลัดทั้งปวง อีกทั้งดำรงสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้อยู่เหนือสิ่งทั้งปวง และไม่หลงยึดถือสิ่งใดว่าเป็นของตน นี่แหละคือญาณอันสูงสุดที่ชาวพุทธมหายานกล่าวถึงนะครับ ในข้อนี้ก็พูดถึงญาณของชาวพุทธมหายานนะครับญาณอันสูงสุดนะครับ ซึ่งในซึ่งซึ่งในในบทนี้ในตอนนี้ ก็พูดไว้ชัดเจนว่าการดูการฟังการท่องพระสูตรเป็นญาณขนาดเล็ก <laughs> เป็นเรื่องจี้ประติ๋ว เออจิ้วหลิวกับจิ้วหลิว การรู้ธรรมและเข้าถึงความหมายเป็นญาณขนาดกลางนะครับ การนำเอาธรรมที่อย่างรู้นั้นมาปฏิบัติจนเป็นนิสัยนี่แหละคือญาณขนาดใหญ่ เมื่อใดเข้าใจสภาวธรรมทั้งปวงท่องแท้หรือรู้แจ้งชัด เมื่อนั้น เสมือนได้ดื่มรสธรรมนั้นอย่างแท้จริง และจิตของเราก็จะเป็นอิสระจากสิ่งร้อยลัดทั้งปวง นะครับที่เรียกว่าสังโยชน์สิ่งร้อยลัดนะครับ ถ้าตามหลักสังโยชน์ก็ร้อยลัดไปสิบอย่างนะครับ ใครที่สลัดทิ้งหรือว่า ละปล่อยวางตามพระพุทธเถรวาทคือละสังโยชน์ได้ได้สิบข้อก็เป็นอรหันต์นะครับละได้สามข้อโสดาบันละได้ห้าข้อเป็นสกิทาคามีละแปดข้อ ก็ได้เป็น อนาคามี ละได้สิบข้อได้เป็นอรหันต์นี่นี่ตามคตินิยมหรือความเชื่อของชาวพุทธเถรวาทนะครับ ต่อไป ข้อที่ห้าร้อย สิบสอง ชื่อหัวข้อว่าอีกสภาวะหนึ่งของจิตคือความคิดปรุงแต่ง ทุกท่านพึงระลึกว่าตลอดทุกกาลเวลา จิตเดิมแท้นั้นดำนั้นดำคงดำรงอยู่ในสภาวะแห่งความเป็นเช่นนั้นหรือตถาตาอยู่เสมอ แต่อีกสภาวะธรรมหนึ่งของจิตคือความคิดปรุงแต่ง คือสภาวะธรรมที่จิตเห็นผิดและหลงผิดหรือ อวิชชาหรือที่เรียกว่าอวิชชา หลงผิดนะครับที่เรียกว่าอวิชชา จึงเป็นเหตุให้ผู้คนบังเกิดความทะเยอทะยานอยาก และผลของตัณหาที่เกิดจากความหลงผิดนี้เอง จึงส่งผลให้มนุษย์ไม่แตกต่างกับสัตว์นานาชนิด เฉกเช่นสัตว์ที่มีอวัยวะรู้รสของอารมณ์ และปรนเปรอตนด้วยความเพลิดเพลินซึ่งเป็นเฉกเช่นโลกียวิสัยของชาวโลกทั้งหลาย ที่ปรนเปรอตนด้วย ความเพลิดเพลิน จึงส่งผลให้กลายเป็นเหยื่อของอวิชชาหรือความไม่รู้ นี่คือข้อที่สองร้อยสิบสองที่ชื่ออีกสภาวะธรรมหนึ่งของจิตคือความคิดปรุงแต่งนะครับ ต่อไปข้อสาม ห้าร้อยสิบสามนะครับ ห้าร้อยสิบสาม ชื่อว่า กายและจิตไร้ลักษณะและสภาวะใดๆนะครับ กายและจิต ไร้ลักษณะและสภาวะใดๆ การที่ชาวโลกทั้งหลายมีความคิดความเห็นว่าการประชุมของขันธ์ห้า ก่อให้เกิดความเป็นตัวตนและเห็นว่าสิ่งทั้งหลายนอกจากนั้นไม่ใช่ตัวตน ซึ่งก็จะ ซึ่งก็ทำให้เกิดความหลงผิดและคิดปรุงแต่งต่อไป เป็นต้นว่ารักการเกิดมาเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ และ ตนเกิดความเกลียดชังต่อความตายหรือไม่พอใจต่อการสิ้นสุดลง สิ้นสุดของการเกิดมาอย่างยิ่ง ทุกขณะแห่งความคิดนึกปรุงแต่งของพวกเขา ล้วนแต่คิดวนเวียนอยู่กับความพอใจในการเกิดเป็นคนและรังเกียจการตายหรือไม่ก็ต้องหรือไม่ต้องตายต้องการตาย โดยไม่รู้แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติกายและจิต อีกทั้งเรียกขานว่าตนเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิต แท้จริงเป็นแต่เพียง แท้จริงเป็นแต่เพียง แท้จริง เป็นแต่เพียงถ้อยคำและภาษาเพื่อสื่อความหมาย ต่อกัน นะครับเท่านั้น นี่คือข้อที่ ต่อไปข้อที่ ห้าร้อยสิบสี่นิพพานมิอาจคิดเดาด้วยสติปัญญาปุถุชน มหานิพพานอัน มหาปรินิพพานอันสูงสุดนั้นเป็นสิ่งที่เต็มเปี่ยม เป็นสิ่งที่ถาวรสงบและรุ่งเรืองสว่างไสว ทั้งนี้ปุถุชนคนสามัญหรือคนที่โง่เขลาหลงผิดคิดปรุงแต่งว่านิพพานเสมือนความตาย ส่วนพวกมิจฉาทิฏฐิก็คิดปรุงแต่งตามความหลงผิด ว่านิพพานคือความขาดสูญหรือความสิ้นของการเกิด พวกที่เป็นฝ่ายสาวกญาณและปัจเจกพุทธญาณมีความเห็นต่อนิพพานว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีการกระทำ ก็เป็นแต่เพียงการคิดเดาเอาเองด้วยสติปัญญาของปุถุชนคนสามัญนะครับ นี่แหละคือ ความเห็นเรียกว่าทิฏฐิต่อนิพพานนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผวยหลางจึงบอกว่านิพพานไม่อาจคิดเดาด้วยสติปัญญาของปุถุชน หรือ ปัญญาปุถุชนเดาเรื่องนิพพานไม่ได้นะครับ <laughs> อยู่เหนือการคิดนึกปรุงแต่งเหนือการพูดการเดานะครับ เพราะฉะนั้น พระอริยสงฆ์อริยเจ้าเท่านั้นจึงเข้าใจเรื่องนิพพานนะครับที่เรียกว่าความไม่คิดหรือวิสังขารนะครับ ต่อไปข้อที่ห้าร้อยสิบห้าชื่อว่าสภาวธรรมแห่งธรรมชาติแห่งสรรพสิ่งเป็นทั้งมายาและไร้ความจริง เฉพาะผู้ที่มีจิตอย่างรู้ต่อสภาวธรรมของสิ่งทั้งหลาย ด้วยปัญญาของตนเท่านั้น เฉพาะทุกผู้มีจิตอย่างรู้ต่อสภาวธรรมของสิ่งทั้งหลายด้วยปัญญาญาณของตนเท่านั้นจึงสามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่านิพพานนั้นคืออะไรกันแน่และผู้นั้นก็กำหนดบทบาทของตน โดยลักษณะ ที่พัวพันก็ไม่ใช่หรือเฉยเมยก็ไม่ใช่ ท่านเหล่านั้นย่อมรู้ว่ารูปและนามหรือขันธ์ทั้งห้าที่เรียกว่าตัวตนนั้นล้วนแต่ถูกสมมุติ ว่าเกิดจากการประชุมพร้อมกันเช่นเช่นวัตถุที่เป็นรูปธรรมภายนอกทุกชนิด ตลอดถึงปรากฏการณ์ทั้งหลายบนโลกล้วนแต่ถูกให้ค่าให้ความหมายว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ดังนั้นสรรพสิ่ง และปรากฏการณ์บนโลกจึงไร้ความจริงและดังเป็นดังความฝันและ มายาภาพนะครับ นี่คือข้อที่ห้าร้อยสิบห้า ต่อไปข้อห้าร้อยสิบหก อวัยวะที่ได้ใช้รับรู้ความรู้สึกก็มีไม่จริง สาวกยานและปัจเจกพุทธญาณนั้นทั้งหลายคือนามที่สมมุติเรียกขานของชาวพุทธมหายาน หมายถึงผู้ประจักษ์แจ้งหรือเห็นแจ้งชัดต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต กระนั้นพึงเข้าใจอีกว่า ไม่มีอะไรแตกต่าง ไม่มีอะไรแตกต่างกันระหว่างพระภิกษุและฆราวาสท่านเหล่านี้ล้วนแต่พยายามทำลายเครื่องกีดขวางไม่ให้ คุณค่าต่ออดีตปัจจุบันและอนาคต ท่านเหล่านี้ย่อมใช้อวัยวะในการรับรู้ความรู้สึก เมื่อมีความจำเป็นจะต้องใช้อวัยวะรับรู้ความรู้สึกแต่กระนั้นความยึดถือในอวัยวะทั้งหลายและความยึดถือในความรู้สึกมิได้เกิดขึ้นเลย ท่านเหล่านี้มีความคิดเห็นว่าอวัยวะที่รับรู้ความรู้สึกก็ดีก็มีไม่จริงแต่ประการใดนะครับ นี่คือข้อที่ห้าร้อยสิบหก ที่ชื่อว่าอวัยวะที่รับใช้ความรู้สึกนึกคิดก็ไม่จริงนะครับ ต่อไปข้อ ห้าร้อยสิบเจ็ด ข้อห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับชื่อว่า มิอาจใช้ภาษาอธิบายสัจธรรมแห่งสรรพสิ่งให้เข้าใจได้ อาตมาไว้ลางมิอาจใช้ถ้อยคำหรือภาษาอธิบายสัจธรรมแห่งสรรพสิ่งแก่พุทธบริษัท ให้รับรู้หรือเข้าใจอย่างถูกต้องท่องแท้ได้ อีกทั้งพึงเข้าใจว่าถ้อยคำหรือภาษาที่อาตมานำมากล่าวกับพุทธบริษัทนั้น ก็เพียงมุ่งหมายที่จะทำให้ พุทธบริษัททั้งหลายสามารถกำจัดความเห็นผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเท่านั้น กระนั้นหากไม่ตีความคำพูดของอาตมาในให้ตรงกับความหมายที่แท้แห่งอริยสัจธรรม ท่านพุทธบริษัทก็เข้าใจและรับรู้ต่อสภาวธรรมของนิพพานหรือสิ่งอื่นใดแต่เพียงเล็กน้อยหรือน้อยนิดเท่านั้น นี่คือ ข้อที่ห้าร้อยสิบเจ็ดที่ชื่อว่ามิอาจ ใช้ภาษาอธิบายสัจธรรมแห่งสรรพสิ่งให้เข้าใจได้นะครับ ต่อไปข้อที่ห้าร้อยสิบแปด ชื่อว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นเสมือนความว่าง ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงหรือนำมา บอกกล่าวแก่ท่านผู้อ่านนะครับ ข้อที่ห้าร้อยสิบห้าชื่อว่าขันธ์ทั้งห้า ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นเสมือนความว่าง ธรรมกายเป็นสิ่งที่เต็มเปี่ยมและสงบตามธรรมชาติสภาวธรรมที่แท้และการทำหน้าที่ของธรรมกายย่อมอยู่ใน ภาวะแห่ง ความว่าง ที่ไม่แปรผัน เฉกเช่นขันธ์ทั้งห้าเป็นของเป็นความว่างและอัตยะอายตนะทั้งภายนอกทั้งหก ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่เฉกเช่นสมาธิก็ไม่มีทั้งการเข้าและการออกไม่มีความเงียบและความไม่มีความวุ่นวาย หมายถึงธรรมชาติของทยานะหรือฌาน คือปัญญาอย่างรู้สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตซึ่งก็คือไม่ใช่การเข้าอยู่ในสภาวะใดภาวะหนึ่ง ดังนั้น คือปัญญาอย่างรู้สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตซึ่งก็ไม่ใช่การเข้าไปอยู่ในภาวะใดภาวะหนึ่ง ดังนั้นสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตจึงพ้นหรือเหนือภาวะและพ้นจากลักษณะรวมทั้งไม่ใช่การอยู่ในความสงบแห่งปัญญาญาณนะครับ เอาละครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อสุดท้าย ที่ผมอยากจะนำมาบอกกล่าวต่อท่านผู้ฟังในคืนวันนี้ นะครับ ท่านผู้ฟังฟังแล้ว หากสนใจที่จะ พูดคุยเรื่องธรรมะก็ดีหรือสงสัย ในสิ่งที่ผมได้พูดได้แสดงไปแล้วก็ดีเนี่ยติดต่อผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ